สวัสดีครับ พี่น้องแฟนหวยลาว ก็ขอโทษด้วยนะครับ งวดวันที่สิบ สิบเอ็ด งวดวันที่ สิบเอ็ดนะครับ หลุดนะครับ ขอโทษหลายๆทุกคู่ทุกคน วันนี้คลิปนี้ผมก็จะมาหาแนวทางไปต่อนะครับ กรุณาช่วยดูคลิปให้จบช่วยกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ ไปต่อนะครับ หาแนวทางงวดวันที่ ที่เท่าไหร่จันทร์จันทร์นะครับ วันจันทร์แปดพฤหัสศุกร์เก้าเสาร์สิบไม่ใช่สิบเอ็ดพฤหัสศุกร์สิบสองพฤหัสสิบสามอาทิตย์สิบสี่สิบห้านะครับ วันจันทร์ที่สิบห้านะครับ จะหาวันจันทร์ที่สิบห้านะครับ จะหาแนวทางตัวเดียวบนนะครับ บนโคโลตัวเดียวโคโลนะครับ ตัวเดียวโคโลนะครับ คลิปนี้นะครับ ไม่ชอบหลายตัวครับ ไม่มีทุนซื้อมาก เสี่ยงดวงไปเลยนะครับ วัดดวงไปเลย ตัวเดียวโคโลนะครับ ตัวเดียวโคโล หลักพันบวกหลักหน่วย ลบด้วยหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งคงที่ เท่ากับหนึ่งเด้อพี่น้อง เท่ากับหนึ่งอันนี้ด้วย เท่ากับหนึ่งนะครับเจ็ดสี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ดแปดนะครับเจ็ดสี่หกเจ็ดแปดสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดไม่ใช่เจ็ดสี่สี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเอ้าเจ็ดบวกแปดนี่สี่นะครับสี่นะครับไม่ใช่เจ็ดสี่บวกแปดลบด้วยหนึ่งคงที่นะครับสี่เจ็ดหกเจ็ดแปดสี่บวกแปดลบด้วยหนึ่งคงที่เท่ากับหนึ่งนะครับเจ็ดบวกหกบวกเจ็ดนะครับอันนี้ได้ศูนย์นะครับศูนย์คักคักได้ศูนย์คักคักออกออกคักคักนะครับหกสี่สามหนึ่งศูนย์เข้าหนึ่งศูนย์บนนะครับ ก็จะไปต่อนี่นี่หกบวกศูนย์ลบด้วยหนึ่งคงที่เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นห้านะครับเป็นห้า ไอ้นี่ก็สี่บวกสามบวกหนึ่งนะครับ พันบวกร้อยบวกสิบ ได้แปดนะครับพี่น้องมันเหมือนบังเอิญเหลือเกิน ลุ้นขี้หยอดนะครับงวดต่อไปนะครับวันที่สิบห้านะครับ อันนี้ห้าแปดได้ห้าแปดมันออกเก้าหกสามแปดห้านะครับ เก้าหกสามแปดห้า เก้าหกสามแปดห้านะครับ เราจะมาหาวันที่สิบห้านะครับ เก้าบวกห้าลบหนึ่งคงที่นะครับ เท่ากับ เท่ากับสามนะครับสามนะครับ เก้าบวกห้า เท่ากับสิบสี่ลบด้วยหนึ่งก็เป็นสิบสามได้สามนะครับ อันเอาเอาหกบวกสามบวกแปดนะครับได้เจ็ดนะครับ ได้เจ็ดนะครับงวดวันที่สิบห้านะครับ ลุ้นขี้หยอดนะครับ มาไม่มาก็ขออภัยด้วยนะครับ เหนื่อยนะครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับหวยกับเบอร์เหนื่อยเหนื่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสามเจ็ดนะครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตามครับ